สวัสดีสวยๆ ลูก สวัสดีครับ วันนี้ไปโรงเรียนกับพ่อครับ โอทอปเปิดโรงเรียนวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดโรงเรียนวันแรก สู้ไหมครับ ไปสายเหมือนเดิมไหมครับ เหมือนสายเหมือนเดิมครับเหรอ <laughs> ไปสายเหมือนเดิมครับ เอา สวัสดีช้าๆ สวยๆ ผมชื่ออะไร
ผมชื่อแฟน
ผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ณัฐพัฒน์
ณัฐพัฒน์
จันดา
จันดา
เอาพูดสิทีนี้
จันดา
ผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ณัฐพัฒน์
ณัฐพัฒน์
จันดา
จันดา
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ชื่อน้อง โอทอปไหมไทย ครับผม
ครับผม
เสียงอยู่ไส เสียงอยู่ไส บ๊ายบาย อ้าว พ่อมาส่งที่โรงเรียนแล้ว เอาเก็บรองเท้าหน้าห้อง เอาใส่ให้มัน โอ้ เรียงให้เพื่อนด้วย เรียงไม่ถูกข้างนะลูกนะ สลับสิ สลับ โอเค เอา พี่สกายมาแล้ว เอากระเป๋า เอากระเป๋า